ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้ราบตอนที่ 228 เมื่อกองทัพอาณาเขตกงเวสสวรรค์เข้าสู่เขตแดนสำนักสายฟ้าปีศาจกลับไม่มีการตอบโต้นอกจากนี้สิ่งที่น่าตกใจกว่าคือ กองทัพป้องกันของเราเมืองหน้าด่านต่างถอยไปหมดสถานการณ์ไม่ปกติทำให้จิวโยกับมู่เฉินรู้สึกประหลาดใจ แต่จากนั้นพวกเขาก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นสำนักสายฟ้าปีศาจไม่ได้ถอยเพราะหวาดกลัวแต่กำลังรวบรวมกำลังพลเพื่อระเบิดออกมาในทีเดียว ดูท่าพวกมันตั้งใจจะสู้กับเราที่เชิงภูเขาเหยมั่วนะ จิวโยพูดขึ้น นางสะบัดนิ้วนำทัพเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ครึ่งวันต่อมา กองทัพก็ชะลอตัว เนื่องจากที่ราบเบื้องหน้าได้เห็นจุดสิ้นสุดแล้วท้องฟ้าบริเวณนั้นมืดลงไม่มีต้นไม้สีเขียวอยู่ตามแนวเทือกเขา มีเพียงเสียงฟ้าร้อง เสียงฟ้าคำรามดังกึกก้องไม่ได้มีแรงกำเนิดมาจากพื้นฟ้าแต่มาจากใต้พื้นดิน ขณะส่งเสียงคำรามพื้นโลกก็สั่นสะเทือน ภูเขาสีดำสง่างามประหนึ่งยักษ์ยืนปักหลัก ภูเขาที่มืดนี้ราวกับไม่อาจทำลายลงได้เมื่อหน่วยรบวิหกโรกันยืนอยู่เงียบๆลำแสงมากมายก็พวยพุ่งออกมาจากทุกสารทิศสร้างเป็นแนวรูปครึ่งวงกลม ทั้งหมดคือกองทัพเสริมจากอาณาเขตกงเวสสวรรค์ มู่เฉินยืนอยู่ด้านหน้าหน่วยรบวิหกโรกันพร้อมกับหลับตา แม้สายฟ้าจะแผ่ขยายไปทั่วแต่เขาสัมผัสได้ถึงคลื่นหลิงทรงพลัง เพราะที่นี่คือกองบัญชาการของสำนักสายฟ้าปีศาจ จิวโยนั้น มองออกไปซ่อนตัวอยู่นานไม่เกินไปหน่อยหรือที่ซ่อนตัวต่อไป ฮ่าฮ่าสมกับเป็นผู้บัญชาการจิวโยวีรสตรีจริงๆเมื่อจิวโยพูดจบเสียงคำรามก็ดังขึ้นมา จากนั้นสายฟ้าเจิดจ้าพุ่งมาจากภูเขาเหยมั่ว สายฟ้าไหลบ่าลงมา ท่ามกลางสายฟ้า ร่างคนจำนวนมากปรากฏคือหลิงไร้ขอบเขตที่ถูกกดทับไว้ก็ปลดปล่อยออกมาวินาทีนั้นแม้แต่ฟ้าดินยังไร้สีสัน ครึ่งหนึ่งของจอมยุทธบนท้องฟ้ามีคลื่นหลิงไม่เข้ากับสำนักสายฟ้าปีศาจ เห็นชัดว่าพวกเขาไม่ใช่สมาชิกที่นี่ ดูจากท่าทางสำนักสายฟ้าปีศาจมีความคิดแบบเดียวกับจิวโหย นางใช้วิธีชักชวนกองทัพใต้อาณัติสำนักเหล่านี้โจมตีสำนักสายฟ้าปีศาจส่วนสำนักสายฟ้าปีศาจดึงกองทัพอื่นมาร่วมเพื่อช่วยกันตอบโต้หอวิหกโรการให้ตายในครั้งเดียว ตอนนี้น่าจะมีความน่า 7-8 ส่วนในทิศตะวันตกเฉียงใต้มารวมกันที่นี่แค่การรวมตัวนี้ก็สามารถก่อสงครามได้แล้ว สายตามู่เฉินมองไปยังใจกลางที่มีสายฟ้า ที่เบื้องหน้าสายฟ้ามีร่างคนคนหนึ่งกำลังลอยอยู่ เขามีร่างกายแข็งแกร่งสวมชุดเกราะสีเทายืนกอดอกสายฟ้าสีเทาดำแล่นไปทั่วพื้นผิวขณะพลังงานคุกคามทรงพลังแผ่ออกมากระจายทั่วฟ้าดินในสำนักสายฟ้าปีศาจนอกจากเจ้าสำนักชินเทียนกังจะมีจอมยุทธที่ทรงพลังขนาดนี้ได้ยังไง ฝั่งอาณาเขตกงเวสวรรค์ กองทัพหลายกองทัพตกอยู่ในอาการอกสั่นขวัญแขวนเมื่อร่างนั้นปรากฏขึ้น ชื่อถินเชียนกังแห่งสำนักสายฟ้าปีศาจไม่ได้กระจ้อยลอยมากเสียจนชื่อเสียงเลื่องลือกว่าจิวโหยในระดับหนึ่งเนื่องจากจิวโหยหายตัวไปนาน ข้าได้ยินมานานแล้วถึงความงามของผู้บัญชาการจิวโหยวันนี้ข้าได้เห็นกับตัวเองเรื่องลือไม่ได้ผิดไปจากความจริงแต่การต่อสู้เป็นเรื่องของบุรุษด้วยรูปลักษณ์ของเจ้าทำให้ข้าไม่อยากลงมือเลยจริงๆจิวโหยกับยิ้มจากนั้นก็ก้าวเดินออกไปทุกฝีก้าวจะได้ยินเสียงท้องฟ้าขณะคลื่นหลิงน่ากลัวแผ่ปกคลุมขอบฟ้าเบื้องหลังนางแล้วก็ก่อร่างกลายเป็นวิหกสีดำตัวใหญ่ยักษ์วิหกอันทะโรกัน สายตานับไม่ถ้วนจับจ้องไปยังวิหกสีดำนั้นด้วยแววตาหลากหลายอารมณ์คนจำนวนมากรู้ว่าจิวโหยมาจากเผ่าวิหกโรกัน แต่มีไม่มากนักที่รู้ว่านางวิวัฒนาการกลายเป็นเทพอสูรได้แล้ว ดวงตาของฉินเทียนกลางก็หดลง ในที่สุดสีหน้าก็เปลี่ยนไปแม้จิวโหยจะมีขุมพลังจื้อจุนขั้นสี่ทว่าด้วยพลังของเทพอสูรแม้แต่จอมยุทธขุมพลังจื้อจุนขั้นห้ายังยากในการจัดการเพราะพลังชีวิตทรงพลังของเทพอสูรเหนือกว่ามนุษย์เมื่อต่อสู้กันต้องได้เปรียบอย่างแน่นอนผู้บัญชาการจิวโหยเจ้าคิดจะสู้กับสำนักสายฟ้าปีศาจจนตายไปข้างหรือไง เจ้าน่าจะรู้ว่าไม่มีประโยชน์หากจะสู้กันแบบนี้แม้ตอนนี้เราสองฝ่ายจะเปิดศึกกันแต่เป้าหมายอื่นที่ดีกว่าสำนักสายฟ้าปีศาจก็มีเยอะแยะ ทำไมหรือเกิดกลัวขึ้นมาตอนนี้หรือไง ถ้าเจ้าไม่อยากสู้ก็มอบภูเขาเหรยมั่วมาซะแล้วข้าจะปล่อยให้พวกเจ้าถอนทัพกลับไปพอได้ยินแบบนี้ฉินเทียงกังเลยบอกว่าเจ้าสำนักคนนี้อุตส่าห์ใจดีไม่สร้างความอับอายให้กับเจ้าแต่เจ้ากลับไม่รู้จักกาลเทศะคิดจริงหรือว่าสำนักสายฟ้าปีศาจของข้าเป็นพวกขี้แพ้ขี้แพ้หรือไม่เดี๋ยวได้รู้หลังจากที่สู้กัน ดูถ้าเจ้าตั้งใจจะหาเรื่องสำนักสายฟ้าปีศาจของข้าก็ดีถ้าข้าทำลายหอวิหกโรกันได้ที่นี่ก็จะสร้างชื่อเสียงให้กับสำนักสายฟ้าปีศาจได้เหมือนกันเขารู้ดีว่าชื่อเสียงของสำนักสายฟ้าปีศาจจะเพิ่มขึ้นทบทวีหากเขาทำลายหอวิหกโรกันได้ในเวลานั้นเขาอาจจะก้าวกระโดดขึ้นไปอยู่ในระดับเดียวกับขุบเขาหมื่นศาสตาสำนักศพปีศาจและพิราบสวรรค์พังงาดขึ้นเป็นขั้วอำนาจสูงสุดอันดับที่4ของแดนร้อยสงครามก็ได้ และความทะเยอทะยานที่มีนี้ คือเหตุผลที่เขาพยายามรวบรวมกองทัพน้อยใหญ่ เพื่อเตรียมเปิดศึกกับหอวิหกโรกันด้วยความได้เปรียบทางสมรภูมิที่ตั้ง กลัวว่าเจ้าจะไม่มีโชคพอจะได้ชื่นชมนะสิ ในเมื่อเจ้าเตรียมตัวมานาน งั้นหอวิหกโรกันของข้าจะเล่นด้วยจนสุดเลยแล้วกัน งั้นหรือ ชินเทียนกลางเนี่ยพูดขึ้น และมองไปยังมู่เฉินข้าได้ยินเรื่องราวความปั่นป่วนที่หอวิหกโรการทำไว้ ในอาณาเขตกงเวสสวรรค์มาบ้าง เจ้าหนูนั่นคงเป็นแม่ทัพคนใหม่ของหอวิหกโรกันใช่ไหม ฮ่าฮ่ามู่เฉินเจ้าทักทายเจ้าสำนักฉิงหน่อย ข้าได้ยินมานานแล้วว่าชื่อเสียงของหน่วยรบวิหกโรกันยิ่งใหญ่ขึ้นในช่วงนี้ ฉินเทียนกลางในยิ้ม ในอดีตทุกคนเรียกหน่วยรบวิหกโรกันว่าเป็นแหล่งรวมพวกกากๆดังนั้นข้าก็อยากรู้ว่าเรื่องทั้งหมดที่เจ้าทำมานี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ เจ้าสำนักฉิงต้องการอะไรหรือ ฉิงเทียนกลางเนี่ยโบกมือ เบื้องหลังเกิดสายฟ้าคำราม อึดใจต่อมาค่อยๆกระจายตัว กองทัพในชุดสีเทาปรากฏตัวขึ้น นอกเหนือจากนี้ เมื่อมองกองทัพที่ปรากฏตัว ความผันผวนของคลื่นหลิงรุนแรงระเบิดออกมา ดวงตาพวกเขาเหมือนกับอสรพิษ นี่คือหน่วยรบปีศาจสายฟ้าแห่งสำนักสายฟ้าปีศาจ ทัพนี้มีชื่อเสียงโด่งดังไม่น้อย ถังปิงพูดขึ้น มู่เฉินเองก็พยักหน้า ก่อนเดินทัพเขาก็พอมีความรู้เกี่ยวกับสำนักสายฟ้าปีศาจ จึงรู้เกี่ยวกับทัพที่เรียกว่าหน่วยรบปีศาจสายฟ้า นี่เป็นกองทัพที่สำนักสายฟ้าปีศาจปลุกปั้นกับมือ พลังต่อสู้ของกองทัพนี้ไม่ด้อยไปกว่าหน่วยรบวิหกโรกัน มู่เฉินก็มองหน่วยรบปีศาจสายฟ้า จากนั้นดวงตาก็มองไปยังคนคนหนึ่งที่อยู่หน้าสุด คนผู้นั้นสวมชุดสีเทาดำ ทรงผมดูยุ่งเหยิง แต่ใบหน้านับว่าหล่ออยู่พอควร ฮ่าฮ่าข้าผู้อาวุโสแห่งสำนักสายฟ้าปีศาจชิงหลิง แต่เมื่อมู่เฉินได้ยินชื่อนั้น เขาก็ต้องจ้องมอง ในข้อมูลที่เขารู้มีชิงหลิงอยู่ กล่าวว่าชายคนนี้เป็นหนึ่งในสองผู้อาวุโสสูงสุดของสำนักสายฟ้าปีศาจที่มีขุมพลังจี้จูนขั้น3ซ้ำยังเป็นผู้บัญชาการหน่วยรบปีศาจสายฟ้า ในหลายปีที่ผ่านมา ภายใต้การควบคุมนี้ หน่วยรบปีศาจสายฟ้าเข้ายึดครองเมืองจำนวนมากของอาณาเขตกงเวสสวรรค์มากจนมีกองทัพย่อยบางส่วนถูกล้างบาง นับเป็นคนที่โหดเหี้ยมมาก ดังก้องหู ฮ่าฮ่าข้าได้ยินข่าวลือของแม่ทัพมู่เฉินมาไม่น้อย หน่วยรบปีศาจสายฟ้าไม่เคยล้างบางศัตรูที่มีชื่อขนาดนี้มาก่อน ดูเหมือนต้องคว้าโอกาสนี้ให้ได้ซะแล้ว ข้ากลัวว่าชื่อของหน่วยรบปีศาจสายฟ้าจะไม่เหลือในแดนร้อยสงครามหลังจากนี้น่ะสิ แม้ทั้งคู่จะมีรอยยิ้มแต่วาจาที่ใช้กับประหนึ่งดาบที่ใช้ฟาดฟัน กระทั่งรังสีสังหารจังปรากฏทำเอากองทัพหลากหลายในบริเวณนี้รู้สึกหวาดกลัว ผู้บัญชาการจิวโหยขอข้าดูเป็นขวัญตาหน่อยว่า เทพอสูรอย่างเจ้าจะทรงพลังขนาดไหนกัน เสียงหัวเราะของฉินเทียนดังขึ้นจากนั้นสายตาก็เปลี่ยนเป็นเยือกเย็นเขากระทืบเท้าและพุ่งโจมตีใส่นาง ชิงหลิงล้างบางหน่วยรบวิหกโรกันให้เฮียน ตามบัญชาท่านเจ้าสำนักขอรับ ชิงหลิงนั้นยิ้มสายตามองไปยังมู่เฉินเหมือนแมวมองหนูฟ้าร้องดังสะท้อนไปทั่วขณะร่างชิงเทียงกังเปลี่ยนเป็นสายฟ้าทะยานสู่ท้องฟ้าพร้อมกับความผันผวนของคลื่นหลิงจิวโยเองก็เงยหน้าพร้อมกับดวงตาหงข้าจะจัดการชิงเทียนกังเองส่วนหน่วยรบปีศาจสายฟ้าเป็นหน้าที่เจ้านะ ตอนนี้กองทัพที่สามารถยืนต้านไหวก็มีเพียงหน่วยรบวิหกโรกันส่วนกองทัพอื่นไร้ประโยชน์มากตอนนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ข้าเอง แม้ชิงหลิงจะอยู่ในขุมพลังจื้อจุนขั้น3แต่ตัวเขาก็โชคดีบรรลุขุมพลังจื้อจุนขั้น2นอกจากนี้ฝีมือในการควบคุมรัศมีจันยี่ ตัวเขานั้นไม่เป็นรองใคร ข้าจะรีบจัดการให้เร็ว หลังพูดจบก็ไปปรากฏตัวบนหลังของวิหกดำ หลังจากนั้นลมพายุสลาตันก็ปรากฏขึ้นร่างขนาดมหึมากลายเป็นลำแสงพุ่งทะยานออกไปชิงเทียนกังยืนอยู่บนท้องฟ้าที่ระดับความสูงจากพื้นดินหลายหมื่นจัง ลมรุนแรงเยือกเย็นกัดเซาะผิวมีเพียงจอมยุทธระดับพลังเดียวกันสามารถยืนได้ในระดับนี้เขากอดอกมองนกยักษ์ที่ปรากฏตัว จากนั้นเขากำหมัดแน่นสายฟ้าสีเทาดำที่เหมือนอสรพิษก็ปรากฏ สายฟ้านั้นเคลื่อนไหวร่างชิงเทียนกังก็ขยายใหญ่ขึ้นพูดโดยทั่วไปผู้ที่ฝึกฝนคือหลิงที่มีส่วนผสมของสายฟ้าจะมีพลังกายแข็งแกร่งชัดว่าชิงเทียนกังเคยฝึกทักษะพลังกายเหมือนกับมู่เฉินเจ้าคงต้องโทษตัวเองที่ตาบอดเล็งเป้าหมายมาที่สำนักสายฟ้าปีศาจของข้า พอได้ยินแบบนั้นจิวโยเองก็ไม่พูดอะไรเพียงแค่แตะเท้าเบาๆวิหกยักษ์ส่งเสียงพร้อมกับคือปีกและคลื่นหลิงมหาศาลก่อตัวเป็นขนนกสีดำกระหน่ำใส่ชิงเทียนกังกลยุทธ์จิบจ่อย ชิงเทียนกังกำหมัดสายฟ้าสีเทาดำระเบิดก่อร่างเป็นม่านสายฟ้าปกคลุมร่างกายเมื่อขนนกสีดำสัมผัสกับม่านสายฟ้าก็แตกตัวออกกลายเป็นประกายงั้นหรือ ทางจิวโหยกับยิ้มทันใดนั้นท่ามกลางขนนกสีดำที่ปกคลุมท้องฟ้าขนนกที่มีเพลิงสีม่วงก็ลุกโชติช่วงและพุ่งชนกับม่านสายฟ้านั้นครั้งนี้เพลิงสีม่วงที่ลุกแผดเผาม่านสายฟ้ากลายเป็นอากาศธาตุขนนกที่ราวกับกระบี่คมกริบพุ่งใส่จุดตายระหว่างคิ้วของชิงเทียงกัง การโจมตีกระทันหันทำให้สีหน้าอีกฝ่ายเปลี่ยนไปแต่ไม่ว่าอย่างไรเขาก็เป็นจอมยุทธที่มีประสบการณ์เขาใช้ฝ่ามือฟาดกลับไป ฝ่ามือกับขนนกเพลิงสีม่วงปะทะกัน จังหวะนั้นคือหลิงรุนแรงก็อาละวาดร่างชิงเทียนกังหายวับปรากฏตัวห่างออกไป จากนั้นก็มองไปยังฝ่ามือตัวเอง เจ้าคิดหรือว่าพลังสายฟ้าแค่นั้นจะต้านทานเพลิงอมตะของข้าได้ฮึ ชิงเทียนกังในหัวเราะ จากนั้นก็ทืบเท้าสายฟ้าสีเทาที่ราวกับมหาสมุทรระเบิดขึ้นมา ต่อมากลุ่มเมฆในบริเวณนี้ก็เปลี่ยนเป็นเมฆสายฟ้าสีดำ พร้อมกับคลื่นหลิงที่น่ากลัว แม้แต่คนที่อยู่ในระดับต่ำกว่าหมื่นจังยังรู้สึกถึงได้ เมื่อจอมยุทธขุมพลังจื้อจุนขั้นห้าระเบิดความเกี้ยวกาดอำนาจที่เผยออกมาก็สามารถสั่นสะเทือนฟ้าดินได้ทีเดียวจิวโยวาดฝ่ามือออกขณะคลื่นหลิงสีดำพวยพุ่งออกมา ภายในคลื่นสีดำเกี้ยวกาดมีเพลิงสีม่วงพุ่งผ่านทำให้แม้แต่มิติยังบิดเบี้ยวพลังยิ่งใหญ่น่ากลัวสองสายปกคลุมท้องฟ้าคนละครึ่งการประจันบานกันแบบนี้ราวกับอุกกาบาตสองลูกพุ่งชนกันสายตาเยือกเย็นนั้นฟาดฟันใส่กันอึดใจต่อมาร่างทั้งสองเปลี่ยนเป็นร่างแสงทะยานหากันเบื้องหลังคลื่นหลิงเกี้ยวกาด ราวกับคลื่นยักษ์ขณะทั้งสองปะทะกันคลื่นหลิงที่น่าตกใจสร้างหายนะไปทั่วแม้แต่มวลลมเยือกเย็นพื้นที่ในรัศมีหลายหมื่นจางปกคลุมไปด้วยคลื่นหลิงทั้งสองนี่เป็นการต่อสู้สั่นสะเทือนไปถึงขั้นขั้ววิญญาณ สายตานับไม่ถ้วนพุ่งตรงไปยังความปั่นป่วนแต่ละคนแอบเดาะลิ้นทว่าจากนั้นผู้คนก็เบนสายตาลงมาจิวโหยและชิงเทียนกังมีพลังน่ากลัวผลลัพธ์ของการปะทะกันระดับนี้จึงไม่ใช่สิ่งที่ตัดสินได้ง่ายๆ และในเมื่อผลการต่อสู้สมรภูมิบนพื้นฟ้ายากจะตัดสินการต่อสู้บนพื้นดินจึงมีความสำคัญผลของสมรภูมินี้ส่งผลต่อทั้งจิวโหยและชิงเทียนกังทันทีที่การต่อสู้ระดับนั้นถูกเบนความสนใจความผิดพลาดย่อมเกิดขึ้นสายตานับไม่ถ้วนเริ่มพุ่งตรงไปยังชายสองคนที่ยืนอยู่ ภายใต้สายตาเหล่านั้นชิงหลิงก็ยิ้มในเมื่อเจ้าสำนักออกคำสั่งแล้ววันนี้ข้าก็ปล่อยพวกเจ้าไปไม่ได้ เห็นชัดว่าเขามีความมั่นใจมากหน่วยรบปีศาจสายฟ้าได้เปรียบในเรื่องจำนวนเมื่อเทียบกับหน่วยรบวิหกโรกัน ยิ่งไปกว่านั้นระหว่างผู้นำทั้งสองตัวเขามีขุมพลังจี้จุนขั้น3เป็นฝ่ายได้เปรียบทุกด้านบวกกับความสำเร็จที่น่าทึ่งในการนำหน่วยรบปีศาจสายฟ้าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเขาจึงมีความมั่นใจว่าจะสามารถกำจัดแม่ทัพคนใหม่ของอาณาเขตกงเวสสวรรค์ที่เพิ่งสร้างชื่อเสียงขึ้นมาได้ กลัวว่าผลการต่อสู้ที่เกิดขึ้นอาจทำให้ผู้บัญชาการชิงหลิงผิดหวังก็ได้ฮ่าฮ่ากล้าหาญจริงๆแต่ต้องแบบนี้สิถึงน่าสนใจหวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวังนะข้าเกลียดคนที่ดีแต่ปากนัก เมื่อพูดจบชิงหลิงกระทืบเท้าสายฟ้าดังกึกก้องหน่วยรบปีศาจสายฟ้าเปลี่ยนเป็นเสาสายฟ้า เมื่อเห็นแบบนั้นมู่เฉินเองก็ยกมือ มู่เฉินระวังตัวด้วย ถังปิงพูดขึ้นมา เนื่องจากชิงหลิงเป็นจอมยุทธขุมพลังจื้อจุนขั้น3แข็งแกร่งกว่าแม่ทัพทั้ง4ในอาณาเขตกงเวสสวรรค์ แม้ความสามารถในการต่อสู้ของกองทัพไม่สามารถตัดสินด้วยพลังคนคนเดียวแต่ยังมีอิทธิพลอยู่บ้าง งั้นข้าปล่อยเรื่องนี้ให้เป็นหน้าที่เจ้ากันแล้วกัน ตอนนี้สนามรบถูกแบ่งออกเป็น3ส่วนคู่แรกคือจิวโหยกับฉิงเทียนกังคู่2คือหน่วยรบวิหกโรกันกับหน่วยรบปีศาจสายฟ้าท่ามกลางความโกลาหลกองทัพทั้งสองฝ่ายต้องพุ่งต่อสู้กันเพื่อขัดขวางอีกฝ่าย วางใจเถิดพวกเขาจะไม่สามารถไปขัดขวางการต่อสู้ของเจ้าได้แน่นอน รอยยิ้มของนางดูสงบเนื่องจากนางได้สื่อสารไว้กับกองทัพต่างๆในอาณาเขตกงเวสสวรรค์แล้วเมื่อไรที่เกิดการต่อสู้นางจะเป็นคนควบคุมการสั่งการชั่วคราว เมื่อเห็นแบบนั้นมู่เฉินเองก็ไม่พูดมากยกมือสะบัดลง หน่วยรบวิหกโรกันรุย ขอรับเสียงกึกก้องดังขึ้นหน่วยรบวิหกโรกันพุ่งขึ้นจากพื้นดินเปลี่ยนเป็นกลุ่มเมฆสีดำเคลื่อนตัวไปที่เส้นขอบฟ้า ปรากฏตัวตรงหน้าหน่วยรบปีศาจสายฟ้าพร้อมรัศมีจันยี่ไร้ขอบเขตกระจายออกมา มู่เฉินเคลื่อนตัวไปปรากฏเหนือหน่วยรบวิหกโรกัน รัศมีจันยี่วิหกโรกันยิ่งใหญ่ราวกับมหาสมุทรล้อมรอบตัวเขาสีหน้าชิงหลิงเรียบง่ายเมื่อมองมู่เฉินจากนั้นเขาก็ยกมือขึ้นรัศมีจันยี่ปีศาจสายฟ้าเบื้องหลังภายใต้เกาะโลหะสีดำของหน่วยรบปีศาจสายฟ้าราวกับมีสายฟ้าจำนวนมากอัดแน่นด้วยความรุนแรง สายฟ้าในบริเวณนี้แร่นแป๊บปาบรัศมีจันยี่สีเทาดำนับไม่ถ้วนดูราวกับสรพิษพุ่งขึ้นสู่ขอบฟ้าและรวมตัวกันที่เบื้องหลังชิงหลิงช่างเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่ ข้าขอดูสิว่าแม่ทัพวิหกโรกันที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นพลุแตกของอาณาเขตกงเวสสวรรค์ในช่วงนี้มีจุดที่น่ายกย่องอะไรบ้าง ชิงหลิงนั้นยิ้มพร้อมกับเหยียดนิ้วออกไปรัศมีจันยี่สายฟ้าที่มีขนาดประมาณ100จั้งระเบิดออกมาราวกับมังกรเกี้ยวกาดแสงเจิดจ้าที่ระเบิดทำให้สายตาเนี่ยจ้องมองนับไม่ถ้วนพุ่งมายังบริเวณนี้ รัศมีจันยี่สายฟ้ากวาดตัว ปรากฏตรงหน้าหน่วยรบวิหกโรกัน ขณะที่กำลังจะโถมลงมารัศมีจันยี่สีดำกวาดตัวออกและก่อตัวกลายเป็นเกาะขนนกพลังงานสองกลุ่มปะทะกันพร้อมกับความผันผวนรุนแรงที่สร้างหายนะได้ แต่เกาะขนนกที่ดูเนี่ยเบาบางกลับไม่แตกสลายกระทั่งรัศมีจันยี่สายฟ้าและลอกสุดท้ายอ่อนกำลังมันค่อยๆสลายตัวไป ภาพนี้ทำให้จอมยุทธนับไม่ถ้วนจากทั้งสองฝ่ายต้องดวงตาแดงก่ำเพราะเมื่อตัดสินจากขนาดแล้วหน่วยรบปีศาจสายฟ้าเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดและรัศมีจันยี่ของพวกเขาดูดุดันมากกว่าทว่าการโจมตีที่พวกเขาปลดปล่อยออกมากลับถูกหน่วยรบวิหกโรกันต้านเอาไว้ น่าสะพรึงมากข้าไดีนว่าแม่ทัพมู่เฉินเอาชนะหน่วยรบเหยี่ยวโลหิตที่มีจอมยุทธถึง 5,000 คนได้ด้วยหน่วยรบวิหกโลกันที่มีจอมยุทธเพียง 1,000 คนพอได้เห็นวันนี้ดูเหมือนว่าข่าวลือจะเป็นจริงสินะ ดูเหมือนการควบคุมรัศมีจันยี่ของแม่ทัพมู่เฉินจะเหนือกว่าผู้นำทัพคนอื่นๆหลายขุมทีเดียว ฝ่ายอาณาเขตกงเวสสวรรค์จอมยุทธจำนวนมากอดไม่ได้ที่จะอุทานหัวใจแต่ละคนนั้นเต้นแรงเพราะพวกเขาเป็นกังวลว่าจิวโหยจะถูกเบี่ยงความสนใจจากความพ่ายแพ้ของมู่เฉิน หากจิวโหยพลาดฝ่ายของพวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับความพ่ายแพ้แน่ มู่เฉินก็มองสายฟ้าบนท้องฟ้านั้นที่จางหายไป ม่านตาของเขาจ้องมองชิงหลิง โดยแววตาคมกริบ วันนี้ข้าจะดูว่าใครกันที่จะถูกทำลายเขาวาดตาประทับสองมือวินาทีต่อมารัศมีจันยี่วิหกโลกันที่ไร้ขอบเขตก็พุ่งพรวดอย่างบ้าคลั่งเพียงไม่กี่อึดใจท้องฟ้าก็เปลี่ยนเป็นมืดดำ ในที่สุดชายหนุ่มที่นิ่งเฉยและเยือกเย็นมาตลอดก็เริ่มเผยเขี้ยวเล็บของเขาออกมาแล้ว โอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ